ไทยรวมเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เกินสองร้อยห้าสิบคนนั้นก็ได้เป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้น โพลเนี่ยต้องลงไปให้ลึกว่าโพลเนี่ยเขาดูเลือกตั้งผู้แทนเขต เลือกตั้งพรรค บัตรเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีไม่มีนะครับ ประเทศไทยไม่มีบัตรเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงดูเขาเลือกพรรค นั่นก็คือเลือกผู้แทนบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน แล้วก็เลือกผู้แทนเขตแต่ละเขตเขตละหนึ่งคนรวมกันทั้งระบบเนี่ยห้าร้อยคน นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องไปดูตรงนั้นนะครับว่าผู้แทนเขตกับพรรคเนี่ยใครรวมเสียงกันแล้วได้มากที่สุด
ครับก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็มีโอกาสที่จะเลือก พี่น้องตัวแทนนะครับมีโอกาสที่จะเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่แทนพวกเราในสภาครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมเองก็ต้องฝากศักดิ์สิทธิ์บุญญามณีเขตหนึ่งจังหวัดสงขลาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนะครับไว้ในความไว้วางใจของพี่น้องประชาชน